ผลัดสองเนี่ยผู้ต้องหาอาจจะไม่ได้ประกันตัว เพราะว่า หนึ่งผมก็ยังสอบสวนยังไม่เสร็จ เพราะว่า มันยังมีผู้เสียหายอีกหลายๆคนที่จะมากล่าวหาผมจะต้องสอบตรงนั้นแล้วจะต้องไปแจ้งเพิ่มให้กับผู้ต้องหาเพื่อความสะดวกในการที่ ผมไม่จำเป็นต้องไปตามหาผู้ต้องหาไงถ้าเกิดผู้ต้องหาประกันตัวไปแล้วมันไม่ยอมมาให้การเพิ่มเติมกับผมล่ะ
ครับครับ
ผมจะต้องทำยังไงใช่ไหมล่ะ
อันนี้ก็คือไม่ต้องตามอยู่นี่แล้ว
อ่า ผมจะต้องอ้างยังไงให้เขาอยู่ในเรือนจำให้ได้ก่อนในเรื่องประมาณสอง สองผลัดหรือยี่สิบวันนี้
ครับ
เพราะยังไงก็ต้องมีเพิ่มเติมอีกแน่นอนเพราะแนวทางของของผู้บังคับบัญชาผมยังไปประชุมอยู่ทุกวันเลยวันวันเนี้ย
ครับ
คือก็จะเพื่อรักษาสิทธิ์ของพวกเราทุกคนนั่นแหละ
ครับ
นะ ผมรับรองไม่ไปช่วยเขาเขาผิดยังไงก็ไม่ช่วยแต่จะทำยังไงให้มันถูกต้องได้มากที่สุดแหละถูกต้องในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมตรงนี้
ครับ ครับ
พวกเราเข้าใจผมด้วยก็แล้วกันเนาะ
ครับผม
ยังไงก็ช่วยกันเต็มที่แหละ
ครับ
เนาะเนี่ยผมออกมาไม่ได้จริงเหตุผลเพราะมันเป็นอย่างนี้แหละ
ครับ
ผมกลัวว่าเอาเดี๋ยวผมก็มา
มีเรื่องมีราวกันเนาะครับครับครับ
เสียหายตรงนี้เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาอีกเพราะอย่างมาก คนเราอย่างผมคุยให้ฟังเนี่ยความเสียหายมันเกิด บางคนเสียเป็นรถเป็นคันเจ็บใจเหลือเกินพกปืนมาอะไรตุ้มตามขึ้นมาแล้วผมทำไงล่ะ โอเคเข้าใจกันแล้วกันเนาะ ครับครับโอเคครับครับขอบคุณมากครับครับ
อ่า
ครับได้ครับดีครับ ครับ ครับ ขอบคุณมากครับเรียนว่าเอ๊ะมันมัน
พูดได้ แล้วไงเมื่อกี้ไงบ๊ายบายแล้ว
ได้เที่ยงแล้วนะเดี๋ยวไปซื้อข้าวกับน้ำให้มันกิน
ห้ามซื้อโอเลี้ยงกับข้าวมันไก่นะผมมากเดี๋ยวถ้าปีซื้อคือมันผมจะมากินนะมั้งอันนี้ ไปเข้าไปกัน
เจ้าเอาไปทำเหมือนกัน
ทำเมื่อไหร่ล่าสุด
น้องเอาฮื้อไปวันที่สิบแปดเดือนแล้ว
อ่า
แล้วมันนัดน้องคืนเสาร์เอ็ดแล้วมันก็บ่คืนแล้วทีนี้มันก็เลื่อนนัดน้องมาตลอด
อ่าแล้วตอนนั้นทราบไหมทราบข่าวที่เขาออกตามหารถกันไหม
น้องมาทราบเจ้า มันมาฮื้อน้องแจ้งความ มันบอกว่าปีจะคืนเนี่ยเจ้า แล้วน้องก็รอตลอดน่ะ มันกระพัดน้องตลอด แล้วน้องหูจะยากจะได้แล้ว
อืม
แต่วันที่เท่าไหร่แล้ว
แล้วอีกคนเนี่ยอีกคนมาแจ้งวันนี้ด้วยไหม
อีกคน
มาแล้วใช่ไหม
ห้างชัดเจ้า
อ๋อไม่ใช่ใช่
แล้วก็
เขาไปเอารถที่นู่นเนี่ย
แกลางานมาได้
เจ้าแล้วรถตีสีทวีปุ่น
ขับรถไปกันแล้วแกเป็นคนผูยางคือ ติดเครื่องเสียงเนี่ย
อ๋ออันนี้มันใช้ใช้ไลน์อีกตัวเหรอชื่อเกตสุสุวังเหรอ
เจ้าเฟซเฟซที่แรกเปลี่ยนว่าใช้น่ะแล้วมันมาเปลี่ยนเป็นเกสุสุวัง
ราคาถูกอย่างนี้ ผมก็เลยว่าเออพอดีมันมีแบบโปรอ่ะที่ว่าเออ
ถ้าน้องแจ้งความมันจะยาว
มีอีกคนหนึ่งที่ยืมรถไปขนของใช่ป่ะที่พี่คน
ไป
ที่ส่งกุญแจให้
เออเออเออ
ฝากรถมา
รถเก๋งเออเออเออเขาต้องไปแจ้งห้างชัด
นั่นน่ะนั่นน่ะ ทำเพิ่ม เออมาเจอจะเนี่ย
ติดมาแล้ว
ตอนแรก
แกติดมาแล้ว
ตอนแรกติดมาแล้วติดมาเหมือนแล้วเออแล้วก็จะไปทำเพิ่ม